สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมาเบิงมะเดื่อฝรั่งนะครับที่ผมตอนกิ่งด้วยน้ำนะครับแล้วเอามาชำไว้โดยการบ่ม นะครับว่า อ่าผ่านมานะครับประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มื้อนะครับว่าหากเขาออกแล้วแตกใบอ่อนบ่ เดี๋ยวจะได้เข้ามาเบิงว่า ที่ผมบ่มไว้แล้วก็จะมาเปิดเบิงถุงเดี๋ยวมาเบิงน้ำกันเลยครับ นี่นะครับที่ผมบ่มไว้นะครับ กิ่งตอนนะครับเดี๋ยวอันดับแรกก็เดี๋ยวเราเปิดกันครับ เปิดเบิงนะครับ ให้เพื่อน เอฟ ซี เบิงนะครับ กิ่งตอนนะครับ การช่ำนี่ก็ เข้า ตู้อบก็ได้ครับหรือว่านี่ตัวนี้ผมใส่ถุงนะครับคลุมไว้ มันจะซอยให้เกิดความชื้นแล้วก็อบเอานะครับ มาเบิ่งครับ นี่หากเขาเดินดีมากครับ นี่คือ ส่วนส่วนแรกนะครับที่ว่าเอาลงช่ำ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ากิ่งเขาแตกดีบ่ ครับผม จะซอยกระตุ้นให้แตก แตกยอดนะครับนี่ครับ ถือว่าได้ผลดีนะครับตัวพวกนี้เขาจะเป็นหากอากาศนะครับ ในเมื่อเขาเอาหุ่มยังสีก็จะสามารถได้อีกต้นหนึ่งนะครับ แต่เป็นเทคนิคนะครับ นี่ครับเป็นมะเดื่อฝรั่งนะครับ ครับผม ตัวนี้เป็นพันธุ์ เอ็ม ที หกสิบ ครับ ของญี่ปุ่นครับผมก็ได้มา มาปลูกครับแล้วก็ลองตอนเบิงด้วยน้ำที่เพื่อน เอฟ ซี เห็นที่ผมเฮ็ดคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนี่ หากเขาสมบูรณ์มากครับ ครับ ก็สามารถนำไป ต่อยอดได้นะครับสำหรับเพื่อน เอฟ ซี และเกษตรกรนะครับนี่ครับ แตกยอดดีนะครับติดดีด้วยครับนี่ครับ หลังจากนั้น ก็เอาไว้ในโฮมก่อนนะครับให้เขาปรับสภาพได้เขาก็จังเอาลงปลูกนะครับ ในกระถางนะครับ ถ้าจังสีก็ขายกระถางหนึ่งห้าร้อยบาทนะครับ เป็น ลูกฟิกนะครับหรือมะเดื่อฝรั่งนะครับ พาเพื่อน เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับหากเต็มเลยครับจังไดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ว่าเฮ็ดประสบความสำเร็จจริงบ่หรือว่า อ่าหรือว่าเอาตัวอย่างที่สำเร็จแล้วมาเฮ็ดนะครับตัวนี้ต่อจากคลิปนะครับคลิปการตอนด้วยน้ำหรือว่าประสบความสำเร็จนะครับยังได้กับฝากติดตามทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอยากให้ผมเฮ็ดคลิปใด ก็ แนะนำมาได้ครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ